เราจะกินกันหมดไหมอะเยอะมากน้องน่ารับประทานมากเลยอะอุ้ยกุ้งแก้วเขาลดหนา
ยำไหลบัวค่ะ
ซูชิคอร์เนอร์อุ้ยลดมากดูสิอลังการมากคือคุ้มมากเลยนะโอ้ยน้องแพ็กเกจเขาเก๋มากเลย
อลังการมาก ชุดเมนูคอหมูย่างใหญ่
อุ้ย
โอ้ยอร่อยมาก
แม่ยังไม่ได้กลืนเลยนะ
อีสัตว์กูทั้งเคี้ยวทั้งกลืน
อร่อยมาก มันขึ้นจมูกเหรอแม่
แซลมอนแลบนะคะ
ไหนดูสิแซลมอนแลบแม่ไม่ใช่แลบ
นี่ อีเหี้ยเมื่อกี้ก็ตามอ่านตามกูอีเหี้ย
อ๋อแซลมอนแลบนวล
โอ้ยอีสัตว์ไม่ต้องมาเสือกเรื่องกูมากมาก
<laughs>
ร้านแลบแซลมอนแซลมอนแลบขอโทษนะคะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างแม่
กูยังไม่ได้ทานเลยอีเหี้ย
<laughs> เอาหนูนึกว่ากินแล้ว รายการนี้มีเนื้อหาเหมาะสำหรับเยาวรุ่นเมืองทิพย์น้องเป็นรายการชิมอาหารที่เลิศที่สุดใครจะมาต้านไม่มีเราจะสรรหาร้านที่ว่าดีที่ว่าเด็ดมากินกันให้รู้ไปเลยว่าปังไม่ปังนะน้องนะ สวัสดีค่ะน้องวันนี้พี่มารีวิวร้านอาหารจากพ่อค้าแม่ค้านั่งตลาดของคนเมืองทิพย์เราเองนะน้องนะซึ่งเป็นอาหารที่ FC ส่งมาให้จากทางบ้านหรือว่าร้านอาหารจากคนเมืองทิพย์เรานะคะวันนี้เราจะมารีวิวให้ฟรีเพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้านะคะของชาวเมืองทิพย์เราน้องที่สำคัญน้องเรามีแขกพิเศษก็คืออีแก่ของเมืองทิพย์น้องเชิญแม่หญิงลีค่ะ
อีเหี้ยมานี่
พี่หญิงลี
ขายคำขายโง่ตลอด
แม่
ทำเสียงสูงเสียงต่ำอีดอก
น้ำลายกระเด็นแล้วเมื่อกี้
น้ำลายมึงสิอีเหี้ย
เราจะกินกันหมดไหมอะเยอะมากน้องเตรียมตัวน้ำหนักขึ้นเลยนะคือล่าสุดนะพี่จะบอกให้เลยนะแม่เชื่อไหมตั้งแต่หนูทำรายการก็กินไปเลยสิคะน้ำหนักหนูขึ้นมา4 กิโลแม
โอ้ยก็ดีแล้วแหละ
่ จะเริ่มที่อะไรก่อนเราต้องกินอาหารที่มันเป็นออเดิร์ฟก่อนสิก่อนที่เราจะกินยำอ่ะแม่อันนี้ก่อนดีกว่าแม่ดูสิอุ้ยน่ารับประทานมากเลยอ่ะจากร้านอะไรเนี่ยคอนดอกนะร้านคอนดอกแม
โอ้ยภาษาไทยก็อ่านไม่ออกอีเหี้ยน่ากินมาก
่ เลิศเดี๋ยวหนูป้อนให้แม่เองหนูรักแม่
โอ้ยอีเหี้ย ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
แม่หนูรักแม่
กูกลัวไม้จะตำกูอีเหี้ย
ไม่ตามแม่
<laughs> มึงเร็วๆหน่อยอีดอก โอ้ยอร่อยมาก
แม่ยังไม่ได้กลืนเลยนะเมื่อกี้
อีสัตว์กูทั้งเคี้ยวทั้งกลืนอีดอกเหี้ยชีสข้างในมีความเข้มข้นแล้วก็ละมุนมากค่ะ
ของพี่ลินดาเป็นอะไรคะ
เป็นเหมือนกับว่ามีไส้กรอกข้างในแล้วก็มีมาม่าน้องนะถ้ากินร้อนๆนี่น่าจะอร่อยนะร้านคอนดอกนะน้องนะสไตล์อเมริกันเกาหลีแม่ ร้านเขานะแม่นะเป็น homemade ทำชิ้นต่อชิ้นเลย อยู่แถวบางบัวทองนนทบุรีแม่
โอ้ยก็เชิญเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์แถวบางบัวทองมาชิมสิคะ ดูแต่ละไม้สิคะ
แม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูลองชิมไม้นี้
แดกไปเลยอีเหี้ย
อร่อยมากเลยอ่ะ ร้านนี้อ่ะคือแบบต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อยนะพี่ว่านะ เต็ม10พี่ให้9
สำหรับฉันให้เต็ม10ไปเลยค่ะ
เออเลยเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันแม่
โอเค
และแม่อยากกินอะไรต่อนะ
ยำสิคะอีทิพย์เนี่ยของโปรดเลย
โอเค ร้านยำนี้ชื่อร้านยำอะไรแม่แม่ลองอ่านดูซิ
ยำนัวลิ้นค่ะ อยู่แถวพระราม2นะคะ ซอย 69 เปิด 4 โมงเย็นนะคะ เบอร์โทรค่ะ 0806765381 นะคะ มีเมนูอะไรบ้าง ก็มียำหมูยอ ยำไหลบัวกุ้งสุก กุ้งแก้ว แช่น้ำปลาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องลองชิมกันณบัดเดี๋ยวนี้
เลิศ
น้องช่วยแม่แกะหน่อยอ่ะ
แม่นี่แม่แกะก่อนสิช่วยหนูบ้างเอาเร็วๆอ่ะแม่อุ้ยกุ้งแก้วเขาลดนะ ใจเย็นๆแม่น้ำจิ้มหนูขอใส่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวดูราดน้ำจิ้มให้แม่ก่อนมันไม่มีถ้วยไงก็ราดไปแบบนี้เลยสิคะอุ้ยน่ากินมากเลยแม่
นี่ค่ะยำไหลบัวค่ะ มาชิมกุ้งแก้วแช่น้ำปลาก่อนฉ่ำมงซะเหลือเกิน
กุ้งแก้ว อร่อยมากกุ้งสดน้ำจิ้มอร่อยค่ะ
ไม่มีความคาวเลย
ยำไหลบัวกุ้งสุกอ่ะไม่เอา
เอาไหลบัวเยอะๆหน่อยสิชอบไหลบัวมากเอาลูก
เลิศแล้วก็มียำหมูยอด้วยนะโอ้ยำหมูยอน่าทานมากเลยน้อง
ใช่
มันรู้สึกเอะใจที่นี้น้องเขาเรียกว่าถั่วคั่วแล้วเหมือนกับเขาคั่วเองด้วยนะ น้ำจิ้มแซ่บมากแล้วก็รู้เลยว่าใช้มะนาวแท้ไม่ใช้มะนาวขวดแน่นอนอร่อยเต็ม10ให้10เลยมันดีอ่ะ
ส่วนยำไหลบัวนะคะเครื่องปรุงเครื่องอะไรเนี่ยอร่อยมากนัวมากแล้วก็รสชาติเลิศมากค่ะ number one จริงๆค่ะให้10เต็มไปอีกอย่างเลยค่ะ
เลิศเดี๋ยวหนูเลือกเองรอบนี้นะ
มึงถามตัวเองมั่งเหรอ
โอ้ยอยากกินซูชิมากเลยแม่ซูชิคอร์เนอร์โอ้ยเซตนี้นะน้องนะ999 บาท
เพราะฉะนั้นเซตนี้เขาเป็นเซตของฉันมหาเทวีเจ้าวันนี้มหาเทวีจะชิมไม่แบบกระหน่ำไปเลยค่ะ
อุ
มี2ข้นาดมีไซส์เล็กด้วยมีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ
ย คือคุ้มมากเลยนะดูสิเธอเนี่ยแล้วก็มีแบบนี้เธอดูสิมันเยอะมากอ่ะแล้วเขาลืมเอาท้องปลาแซลมอนไหมคือคุ้มนะแม่นะ
คุ้มมาก คุ้มมาก
990อันดับแรกเลยนะเดี๋ยวหนูจะใส่วาซาบิซู
ใส่กูมากมากกูกระชากเลยค่ะ
แล้วร้านนี้เขาอยู่แถวไหนอะแม่
ร้านซูชิคอนเนอร์เนี่ยสาขาราชบุรีเลยค่ะติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะซูชิคอนเนอร์ราชบุรีค่ะก่อนสิคะ
แซลมอนก่อนมาเลยอุ้ยรสมากดูสิกินอาหารญี่ปุ่นต้องใช้ตะเกียบเท่านั้น
อาวุธ ชิมไปเลยสิคะ
เลิศอร่อยมาก มันขึ้นจมูกเหรอแม่
<laughs>
เชียจะไม่ค่อยถูกกับวาซาบิ แม่ อลังการมากคือคุ้มมากเลยนะมีทั้งแซลมอนมีทั้งซูชิมีทั้งกุ้งแช่ซีอิ๊วแล้วก็แซลมอนแช่ซีอิ๊วซูชินาถูนาหนองอุ้ยเลิศอร่อยไหมคะ
อลังการมาก ใช่ แช่ซีอิ๊ว อร่อยมาก
เลิศแม่เต็ม10ให้เท่าไหร่ร้านนี้
9.5
แล้วทำไมต้องมีจุดด้วยล่ะ
เพราะกูหักค่านั้นนะ
วาซาบิเหรอ
เออ
โอเคลืมไปเลยเนี่ยมันตั้งอยู่ข้างๆน้องไม่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ขิงดองแล้วก็เขียวๆน้องสาหร่ายทะเลหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะมีไข่กุ้งแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้
มันก็เขาให้มาหมดนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่เราลืมชิมไหมเนี่ยแม่กุ้งดองกุ้งดองซอสเกาหลีแม่ต้องชิมแม่ชิมกุ้งนะแม่นะเดี๋ยวหนูจะชิมแซลมอนดองรสชาติเป็นยังไงบ้างแม่
กูไม่ยังไม่ได้ทานเลยเยี่ย
เอาหนูนึกว่ากินแล้ว เป็นยังไงบ้างแล้วแม่ขำอะไรล่ะอร่อยมาก
กุ้งมีความสดมากแล้วก็หวานมากเพราะฉะนั้นกลมกล่อมค่ะต่อไปอีทิปของโปรดมึงเลยมาจากร้านซูวี่ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่เลยค่ะโอ้
โอ ย้ตายแล้วแม
ย นะคะของโปร่ดอีอนันทิพย์นะคะเอาเลยค่ะลูก
โอ้ยน้องแพ็กเกจเขาเก๋มากเลยเธอนี่ฉันเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยดูทันสมัยมากน้อง
โอ้ แพ็กเกจของเขาแยกเส้นแยกน้ำไปเลยเพราะฉะนั้นนัวนัวไปเลยค่ะของโปรดมึงก็จัดไปเลยค่ะ
เอาเลยแม่ไม่ชิมล่ะแม่อุ้ยหอมมากเลยแม่แม่เดี๋ยวชิมน้ำก่อน อร่อยมากขนาดมันเย็นแล้วนะน้องนะรสชาติคือแซ่บมากเลยนะแม่นะก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำเนี่ยอุ้ยอร่อยจริงๆน้องนั้นก็กินไปเลยสิคะน้อง
เออ ของโปรดมึงก็แดกไปเลยค่ะ มาฟังที่อยู่ของร้านซูวีนะคะตั้งอยู่ที่ซอยอินทรามระนะคะ7แขวงสามเสนในค่ะเขตพญาไทกรุงเทพนะคะร้านเปิดเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะหยุดทุกวันจันทร์นะคะเจ้านางเจ้าหลวงทั้งหลาย
เลิศเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ก็ยกให้10ไปเลยค่ะไม่มีหักค่ะ
แม่แต่หนูให้ 10.1 หนูต้องให้เยอะกว่าแม่เพราะหนูสวยกว่าแม่
มึงเอาอะไรมาสวยอีเหี้ยปากคอตกยิ่งกว่าอะไรแหมนี่แหละสวยเหี้ย
แม่ แรงมาก
อ่ะต่อไปพระมหาเทวีเจ้าจะให้อีทิพย์
แม่มันถึงตาหนูเลือก
ก็กูบอกให้มึงไงโง่เป็นฝ่ายเลือกมา
โอเค เรากินส้มตำกันบ้างดีกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสะดุดตาตั้งแต่ครั้งแรกที่มองเลยนะ
เออ
ตำตีนไก่แม่จากร้านอะไรอ่ะเนี่ยแม่ร้านแซ่บสดิ้งน้องทาวอินทาวอ่ะแม่อ่าน
อ่ะร้านแซ่บสดิ้งนะคะ
สรุปว่าอ่านหนังสือไม่ออกเงียบไป
อีควายกูไม่ได้โง่แบบมึง
แล้วเงียบทำไมล่ะแม่
ต้องดูก่อนรายละเอียดของเขาน่ะร้านอาหารแซ่บสดิ้งเป็นร้านอาหารอีสานยำสุดแซ่บที่สุดใน3โลกรับรองความอร่อยโดนใจเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์แน่นอนค่ะเมนูที่เขาส่งมาก็คือชุดเมนูคอหมูย่างใหญ่
โอ้ น่าทานมากเลยน้อ
น่าทานมาก
ยตายแล้วแม่ดูสิ
ต่อไปคือยำไส้กรอกไก่หนังกรอบไข่แดงเค็มค่ะ
อ๋อนี่ไงแม่
ตายแล้วไข่แดงก็ปังปุริเยนะคะ
ไง
ต่อไปค่ะคอหมูทอดค่ะ
เฟิร์น อ่ะคอหมูทอด
ค่ะ ต่อไปค่ะตำตีนไก่ค่ะ
เลิ ศ
แล้วก็ยำสามสหาย
แม่นี่กุ้งนี่เขาเรียกว่าอะไรแม่แซลมอนแม่
แซลมอน
แล้วก็
หอยมึงไงอีโง่
เขาเรียกว่าหอยนางรมค่ะแม่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยแม่มาอุ้ยปลาร้าหอมมากน้อง แม่เป็นยังไงบ้างแม่
อร่อยมาก
แม่กินข้าวเหนียวด้วยไหมอ่ะ
เรามาทานกับข้าวเหนียว คอหมูย่างเอามาชิมด้วยค่ะ
แม่อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมากเลย
คุณเลิศแม่
รสชาติโอ้ยปังปุริเยมาก
สรุปพี่ไม่ได้กินน้องนะมัวแต่แกะยางอยู่เดี๋ยวลองชิมยำดูก่อนนะน้ำยำอ่ะ
เพราะมันอร่อยไง
น้ำยำอร่อยมากน้ำยำสุดปลาร้าเขาคือดีมากเธออร่อยมากแม่
ประทับใจทุกอย่างเลยอร่อยจริงๆคอหมูย่างก็โอ้ยรสชาติกลมกล่อมเจ้าทิพย์ตักมาให้แล้วก็ชิมไปเลยสิคะ นัวเยมากค่ะ
ตับใหม่น้องนัวเย
นัวเยมากค่ะคืนนี้อยากให้เจ้าหลวงฟาดแบบนี้มั่งตัง ขอให้ทุกร้านที่ส่งมาให้ทานขอให้มีความปังปุริเยแล้วก็ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าฝากเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเราแวะไปอุดหนุนกันนะคะลูกๆอร่อยจริงค่ะ
แม่คอหมูย่างคืออร่อยมากแล้วน้ำจิ้มน้องน้ำจิ้มแจ่วคืออร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มดื้อมาก
พวกเธออร่อยจริงๆพวกเธอมันดื้อแบบนี้เลยนะ ร้านนี้เต็ม10ไม่ให้เท่าไหร่
เหมือนเดิมค่ะไม่มีหัก10เต็มค่ะต่อไปเป็นคิวของพระมหาเทวีเจ้าอีกแล้วนะคะแซลมอนแลบนะคะ
ไหนดูซิอ๋อแซลมอนแลบโอเค
มึงอ่านหนังสือไม่ออกเลยอีเหี้ยนี่
แซลมอนแลบแม่ไม่ใช่แลบ
อีเหี้ยเมื่อกี้ก็ตาอ่านตามกูอีเหี้ย
อ๋อแซลมอนแลบอุ้ยแซลมอนแม่เนื้อแซลมอนมันก็มีท้องแซลมอนด้วยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นยังไงบ้างคะน้องเฟิร์น
อร่อยมากแซลมอนแลบนะคะติดต่อได้ที่ IG นะคะแซลมอนแลบค่ะ Facebook แซลมอนแลบเหมือนกันเบอร์โทร
ที่เป็นภาษาอังกฤษ
อีอ่ะไม่ใช่ว่าอ่านได้แต่มึงอีควายแล้วก็เบอร์โทร099นะคะ103
อ่ะ
3121วงเล็บมาว่าฝนเมืองทิพย์ค่ะ
เลิ ศมันไม่ได้มีแต่แซลมอนนะแม่น้ำมันมีปูดองซีอิ๊วด้วยแม่โอ
เพราะฉะนั้นนะคะประเภทอาหารทะเลซีอิ๊วเกาหลีสูตรพิเศษทำใหม่ของสดขายอยู่โซนบางขุนนนท์นะคะบางกอกน้อยโซน
้ บางขุนนนท์ถูกแล้วแหละบางขุนนนท์ถูก
โอ้ยอีสัตว์ ไม่ต้องมาเสือกเรื่องกูมากมาก
<laughs>
ขายอยู่บางขุนนนท์นะคะ บางกอกน้อยโซนจรัญค่ะ วงเล็บนะคะว่าสั่งเยอะลดเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าสั่งในนามของมหาเทวีเจ้า ทางร้านลดให้แน่นอนค่ะวิธีทานก็ง่ายนำแซลมอนต่อสาหร่าย
ว่ามา
ตักไข่กุ้งใส่แซลมอนเลยค่ะ
เมื่อกี้เรากินแซลมอนแล้วเราลืมห่อกับสาหร่ายไงแม่อ่ะ
ใช่ห่อไปเลยค่ะ
โอเคแม่เดี๋ยวหนูห่อให้นะ
ทาน
แม่เอา
โอ้ยแม่มาทานเองเถอะ ใหญ่เกินกูอ้าปากไม่ไหว ถ้าว่ามาจากรายการของแม่หญิงลีแล้วก็ของอีทิปนะคะ ทางร้านเขาลดให้ 10% ค่ะลูก เพราะฉะนั้นต้องคว้ากันไปเลยสิคะร้านแลบแซลมอนแซลมอนแลบขอโทษนะคะแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวฉันลองกินกับขิงดองของเจ้านี้ดูสิขิงดองคุณยายแอ๋วค่ะนะคะ
เออ
ต้นตำรับชาวสวนอร่อยสดใหม่แล้วก็ขิงอ่อนตัดพิเศษค่ะทานคู่กับอะไรก็อร่อยค่ะ
อร่อยจริงนะ
นี่ค่ะ สั่งได้ที่เพจของเขาเลยค่ะ
คือสดมากสดมากดีมากน้อง อร่อย
นัวเยมากฝากไปถึงคุณยายแอ๋วนะคะขิงดองของคุณยายอร่อยมากค่ะ
รส
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ปูดำหรือว่าปูม้าอุ้ย
ความสั่งแบบนี้ความอร่อยแบบนี้มันต้องเกิดที่เมืองทิพย์ด้วยอ่ะ
มีเมนูไหนอีกล่ะแม่ ข้าวใช่ไหมเนี่ยข้าวหมูย่างเมืองทิพย์ชุ่มฉ่ำครกยำนัวร้านชุ่มฉ่ำน้ำใส่ถุงแกะเลยดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะเป็นร้านอาหารแบบ home kitchen ไม่มีหน้าร้านเน้นส่ง Delivery นะคะก็สามารถหาซื้อรับเองที่บ้านได้เลยน้องนะคะอยู่ที่ถนนสุทธิสารวินิจฉัยนะน้องนะ อยู่ที่เขตห้วยขวาง
เดี๋ยวชิมไปเลยค่ะ
รายละเอียดร้านนะน้องนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเพจ ให้นะคะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะเป็นยังไงบ้างแม่
อร่อยมากเนื้อเขานุ่มมากโอ้ยมีความกลมกล่อมยินดีมาก
แล้วมันมีเมนูอะไรบ้างล่ะเนี่ยอันนี้คือข้าวหมูย่างเมืองทิพย์
ข้าวไก่ย่างสไปปีสไปปีปีปีปาปริก้านะคะลองมาทานกับน้ำพริกของเจ้านี้ดูสิคะ chilli basket ค่ะ
แม่หนูขอถามอะไรแม่หน่อยนะแม่ว่าหนูสวยไหม
โอ๊ยมึงไปถามผัวมึงแต่อย่าไปถามกูอีสัตว์กูเวลากูแดกแล้วนี่นะคะน้ำพริกอกไก่คลีนค่ะชิมไปเลยสิคะ
นะ แม่หญิงลีแกะให้หนูหน่อยซิแม่ใช้แรงผู้ชายของแม่แกะให้หนูหน่อยซิ
แรงผู้ชายเยี่ยมเลยอีสัตว์อีแดกแต่ว่าไม่มีปัญญาเวลาเรื่องผู้ชายมึงถอดให้เขาดีดีอีเหี้ยโอ้ยรสชาติน้ำพริกนะคะอกไก่คลีนเนี่ย number one มากเพราะฉะนั้นนะคะอกไก่คลีนเนี่ยเป็นอาหารที่ว่าดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่ว่าลดน้ำหนักค่ะจัดได้เลยค่ะเรามาดูกันนะคะร้านนี้เขามีน้ำพริกอะไรกันบ้าง 1. น้ำพริกเผาหมูสับดั้งเดิม 2. น้ำพริกเผากุ้งสดดั้งเดิมค่ะ 3. น้ำพริกเผากุ้งสดคลีน 4. น้ำพริกเผาอกไก่คลีนค่ะ 5น้ำพริกเผากุ้งสดคลีนเผ็ดน้อยเขาไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียเก็บรักษาในตู้เย็นได้นาน2เดือนนะคะแล้วก็ขนาดของเขา200กรัมราคากระปุกละ180
อ่า อืม
บาทร้านน้ำพริกเผาของเขาเนี่ยไม่มีหน้าร้านนะคะลูกเพราะฉะนั้นสั่งทางออนไลน์เลยค่ะ ขึ้นเพจให้ตรงนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นหยุดในเรื่องอาหารคาวเราไปต่อกันที่ของหวานดีกว่าค่ะจะได้ลื่นคอค่ะเพราะฉะนั้นอีทิปเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ของหวานเลยลูกเรามากินบัวลอยกันเลยค่ะลูกบัวลอยไข่หวานนะคะมาจากร้านบัวลอยไข่หวานค่ะมาในคอนเซปต์ที่ว่าขอถวายบัวลอยไข่หวานให้กับพวกเรานะคะ2คนนะคะตอนนี้เขามีให้สั่งแบบออนไลน์นะคะมีระบบ LINE MAN นะคะคิดค่าส่งตามระยะทางสะดวกในการรับช่องทางอื่นๆสามารถ inbox ได้ทาง Facebook บัวลอยหวานนะคะอร่อยไหม
อร่อยมากแม่คือเขาอาจจะแยกหัวกะทิให้เราด้วยน้องแยกใส่ต่างหากอุ้ยเข้มข้นลองดู
เออนะคะ
หวานมันอร่อยมากเลยนะแล้ว
ใช่ทั้งหวานทั้งมันมีความเข้มข้นของกะทิ
แต่ว่ามันไม่หวานเกินนะมันหวานกำลังดีอ่ะน้องเต็ม10ไม่ให้เท่าไหร่ที่ชิม
เต็ม10ไปเลยค่ะ
เลิศหนูให้เต็ม 10.2 10.2 น้อง
ต่อไปเลยค่ะคอนเฟกเบรกแตกนะคะเพราะฉะนั้นชิมไปเลยสิคะอีทิพย์
คอนเซ็ปต์เจ้านี้นะน้องนะจากร้านบีมาเดสเซิร์ตน้อง
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยแม่ไว้ทานเล่นน่ะ
ใช่ นั่นแหละ ใช่
สมมติว่าเรากินของคาวมาอะไรมาก็แบบเอาตัวนี้มาทานได้เลยนะเลิศ
ใช่ เดี๋ยวขึ้นเพจร้านให้เลยค่ะนะคะตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นเพจร้านให้
เต็ม10ไม่ให้เท่าไหร่ล่ะ
10เต็ม10
หนูให้11เพราะมันอร่อยมากแม่กินน้ำกันต่อนะคะอุ้ยร้านนี้ชื่อร้านอะไรแล้วนะเนี่ยคุ้นๆนะชุ่มฉ่ำน้ำใส่ถุงนี่คือร้านเดียวกับร้านข้าวกล่องใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่เขามีข้าวแล้วก็เขามีน้ำด้วยไงอีทิพย์
แม่นี่มันชื่อน้ำอะไรเหรอแม่เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะแม่
พีทีเฟชชิ่ง
Peach Tea Refreshing นี่คือชาพีชนะแม่แม่รู้จักลูกพีชหรือเปล่า
โอเค โอ้ยกูไม่เคยรู้จักแต่ว่ากูลองทานดู
ว้าย
เหรอ
แล้วอะไรก็ไม่รู้ชอบขายโง่ตลอด
แหมอีสัตว์มันเลื่อนเยี่ย
เฮ
ก็ใส่ไปเลยสิคะ
ของหนูคือน้ำ honey lemon นะแม่นะ
โอเค
แม่หนูอยากถามแม่หน่อยแม่รู้จักเลมอนไหม
มะนาวไง สดชื่นว้าวขึ้นมาเลย
อร่อยมากแม
แหมเสียง่มึงง่วงวองหลาเลยนะอีสัตว์
แม่น้ำเจ้านี้เต็ม10ไม่ให้เท่าไหร
10 ค่ะ
พี่ให้12น้องอย่าไปยอม
อีสัตว์ เขามีแค่10มึงล้นไป12อีไม่เต็มบาทง้อ
ร้านต่อไปคือร้านอะไรไม่อ่านเลย
Coffee
Coffee อะไร
Coffee
เมลเบิร์นคอฟฟี่
Melbourne Coffee
เมลเบิร์นนี่คือเป็นเมืองของประเทศออสเตรเลียแม่รู้จักประเทศออสเตรเลียไหม
ไม่กูไม่รู้จักค่ะกูรู้จักเมืองทิพย์ค่ะ ร้านอยู่ซอยสุขุมวิท 70 นะคะ /3 ตอนนี้ร้านเราเปิดเฉพาะบริการ Delivery อย่างเดียวนะคะ ทางเราขายกาแฟที่เมล็ดก็เป็น house blend ความหอมแบบเก๋นะคะ นมยืนหนึ่งโกโก้ก็แสนเข้มข้นชาเขียวมันมัทฉะก็ดีกาแฟส้มยูสุก็ดี พร้อมยังมีครัวซองเนยฝรั่งเศสที่หอมกรอบนอกนุ่มใน เปิดทุกวันตั้งแต่ 6:30 เช้าจนถึง 5 โมงเย็นค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 49 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็คนไปเลยสิคะ
เข้มข้นมากแม่ อุ้ยแม่ แล้วถุงนี้มันมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะวายแม่ แม่รู้จักไหมว่าคืออะไร
ไม่ค่ะ กูไม่เคยรู้จักค่ะ
แม่เขาเรียกว่า
มึงเอาไว้แดกเองเถอะ
ครัวซอง
ภาษาเขาเพี้ยนหมดอีสัตว์
โอเค โอเคแม่ครัวซอง
โดยแม่เอ้ยหามาให้กินแต่ละอย่าง
แม่จากครัวซองก็หอมมากเต็ม10พี่ให้10จริงๆนะเจ้านี้อร่อยมากแม่น้ำไม่ให้เท่าไหร่เนี่ยอ่ะ
ทั้งครัวซองทั้งน้ำก็คือ10 เต็ม 10 ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจให้นะคะ ทุกๆร้านที่ว่าส่งของกินมาให้เราเนี่ย ทั้งของคาวของหวานเดี๋ยวขึ้นเพจให้เลยค่ะ
เลยมีอะไรอีกบ้างเนี่ย
สุดท้ายท้ายสุดก็คือตรงโน้นเลยค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดก็คือน้ำจากร้านอะไรแม่ ชุ่มฉ่ำน้ำใส่ถุงก็คือร้านเดียวกันใช่ไหมอ่ะร้านเดียวกันแม่กับร้านข้าวกล่องไง
ชิมกันไปเลยสิคะ ชาเย็นชาไทยก็จัดไปเลยสิคะ
อู้กาแฟมาเยอะมากแล้วก็อร่อยทุกอย่างเลยนะชิมกาแฟเย็นดูนะน้องนะ
กาแฟเย็นนะน้องนะอูนี่ยังแกะไม่ได้เลยช่วยหน่อยเอา
เขา แม้แต่กาแฟเย็นน้องหอมมากเต็ม10ให้50ไปเลยกาแฟเย็นน้องร้อยน้อง
พอสุดท้ายแล้วมาร้อยน้องหอยเราไปร้อยกันต่อเดียวมั้งเดี๋ยวนะคะของกูยังไม่ได้ค่ะเพราะว่ามัดมันแน่นมาก
นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ชนค่ะ
เอาค่ะ
เชียร์ค่ะ
ดีค่ะ ร้อยก็ให้ร้อยเลยค่ะฟาดไปเลยค่ะร้อยเต็มร้อยไปเลยค่ะ
เต็มพันไปเลยค่ะ
โอเคนะออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าหน้าตลาดเมืองทิพย์ของเรานะคะที่ส่งอาหารหวานคาวมาให้กับพระมหาเทวีเจ้าพร้อมกับเจ้าทิพย์นะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้สู้ต่อไปค่ะขนาดนั่งทานที่ร้านไม่ได้ก็มี Delivery นะคะรับส่งเพราะฉะนั้นนะคะคนไหนที่อยากทานคนไหนที่ต้องการจะสั่งอะไรทานก็สั่งไปเลยค่ะ Number one ปังปุริเยค่ะขอบคุณค่ะ
แม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะชื่อรายการแม่รายการอะไรเนี่ย
โอ้ยรายการของมึงกูจะไปรู้ไหมเยี่ย
เอาแล้วสรุปแม่จำรายการหนูไม่ได้เหรอก็กินอะไรนะ
อ๋อ ก็กินไปเลยสิคะ
ไปเลยสิคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ
เย้
แม่เก่งมาก